แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศค่ะ แล้วก็วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตตารางการจ่ายเงิน จากทางธนาคารธกสโอนเงินตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะสำหรับใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินกลุ่มตกหล่น แล้วก็ในส่วนของงวดที่ 9 ด้วยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะธกสจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรแล้ว ใครที่ได้รับการโอนเงินร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะเดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารเรื่องนี้ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บอกเล่าข่าวดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารในการโอนเงินจากทางธนาคารธกสสำหรับโครงการประกันรายได้ เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2565/66 รอบที่ 1 งวดที่ 9 สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินด้วย งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 8 เพิ่มเติม แล้วก็แจ้งเก็บเกี่ยวในงวดที่ 9 วันที่ 3 ถึง 9 ธันวาคม 2565 ซึ่งล่าสุดธกสโอนเงินตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรแล้วค่ะ ใครที่ได้รับการโอนเงินสามารถเช็คยอดตรวจสอบสิทธิการโอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน A-Mobile หรือว่าจะเป็น http://songko.inbac.com ส่วนใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินธกสฝากประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเบิกถอน กรณีเกษตรกรที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินเบื้องต้น ให้ติดต่อที่เกษตรอำเภอ หรือว่าติดต่อที่ธกสทุกสาขาใกล้บ้านค่ะ ซึ่งวันนี้ตารางการจ่ายเงินนะคะ มีทั้งหมด 19 สาขาเป็นตารางการจ่ายเงินที่สำนักงงานธกสจังหวัดชัยภูมิ มีการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ในโครงการประกันรายได้งวดที่ 9 แล้วก็งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 8 กลุ่มตกหล่นเพิ่มเติมค่ะ 58,971 ราย ประกอบด้วยสาขาชัยภูมิ สาขาจตุรัส สาขาภูเขียว สาขาบำเหน็จนรงค์สาขาแก่งค้อ สาขาคอนสาร สาขาบ้านขวาว สาขาเกษตรสมบูรณ์ สาขาหนองบัวแดง สาขาหนองบัวเลเว สาขาคอนสาร สาขาเทพสถิตค่ะ สาขาบ้านแท่น และก็สาขาหนองบัวใหญ่ สาขาชัยสามหมอ สาขาเมืองพญาแล สาขาภักดีชุมพล สาขาบ้านเป้า แล้วก็สาขานาฝายค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่ธกสโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกร ใครที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินตรวจสอบเช็คสิทธิ์การโอนเงินนะคะ ร่วมแสดงความยินดีด้วย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบอกเล่าข่าวดี สวัสดีค่ะ